ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเนาะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมแมนภูไทยนะผมคลิปวิดีโอนี้ทุกคนอ่าเรามาหาเงินเข้า Wallet และก็ธนาคารนะทุกคนอ่าตอนนี้ผมอยู่ในเกมของเซียนไทเวิลด์นะทุกคนอ่า M ตรงนี้นะทุกคนอ่า M เงินสำหรับเกมนี้นะทุกคนก็คือ M ละสามสิบสองบาทนะทุกคนอ่าที่ผมมีอยู่ที่ สอง M นะทุกคนอ่าประมาณนี้เลยก็เป็นเงินอยู่ที่หกสิบกว่าบาทนะทุกคนอ่าประมาณนี้เลยเกมนี้ก็หาบัตรเติมเงินได้ด้วยนะทุกคนอ่าถ้าใครอยากหาบัตรเติมเงินเนาะอ่าประมาณนี้เลยวิธีหาตั๋วนะทุกคนตั๋วตรงนี้นะทุกคนที่ผมมีอยู่ที่เก้าร้อยตั๋วนะทุกคน อ่าจะสามารถแลกร้านค้าตรงนี้ได้นะทุกคนอ่ากดเข้าไปหนึ่งที่นะทุกคนอ่าเนี่ยจะมี ห้าพัน ตั๋วนะทุกคนต่อห้าสิบบาทเนาะสำหรับคนที่ไม่มี วี ไอ พี นะทุกคนอ่าสำหรับคนที่ไม่มี วี ไอ พี ก็สามารถแลกได้ละกันอ่า วี ไอ พี หนึ่งก็ห้าสิบบาทนะทุกคนส่วน วี ไอ พี สอง เก้าสิบเนาะ วี ไอ พี สามก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีสูงสุดถึงสามร้อยบาทอ่ะประมาณนี้นะทุกคนสำหรับการแลกตั๋วละกันนะทุกคนตอนนี้นะทุกคนเกมเซียนไทเวิลด์นะทุกคนมันปรับใหม่เนาะประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้าหลักละกันเนาะ โอเคเดี๋ยวผมออกนะทุกคนจากตรงนี้ อ่า ระบบการเชิญเพื่อนนะทุกคนกลับมาแล้วนะทุกคนเท่าที่มันหายไปนะทุกคนอ่ามันหายไปช่วงนึงเนาะแล้วก็กลับมาเพราะมันอัปเดตใหม่นะทุกคนอ่าระบบ การอ่าเชิญเพื่อนตรงนี้นะทุกคนสามารถเชิญเพื่อนสี่คนนะทุกคนอ่าตรงนี้มันปรับใหม่เป็นสี่คนแล้วแต่ก่อนมันจะเป็นห้าคนเนาะอ่าสำหรับการเชิญเพื่อนประมาณนี้เลย แล้วก็ใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนนะคนจะได้เงินสะสมร่วมนะคนตรงนี้นะคนอ่าที่ได้มาเนาะอ่าก็สามารถเอาไปเชิญเพื่อนได้กดตรงนี้นะคนหรือใครจะแชร์ไปที่เฟซ อ่า Messenger ไลน์ แล้วก็การคัดลอกเนาะอ่าเอาไปวางลิงก์ประมาณนี้นะทุกคนอ่า หรือใครนะคน อยากจะเอารหัสแนะนำเราไปกรอกนะคนอ่าตรงนี้เลยนะคนที่มันมีคำว่ารหัสคำเชิญตรงนี้เนาะของผมจะเป็นสามเจ็ดเจ็ดห้าหนึ่งสองเจ็ดเก้าอ่าประมาณนี้นะทุกคนก็สามารถเอาไปใส่กันได้นะทุกคนอ่าประมาณนี้เลย แล้วก็เกมที่มันให้เล่นนะทุกคนก็รู้ๆกันดีนะทุกคนจะมีพวกไฮโลสล็อตเนาะแล้วก็ อ่าเสือมังกรนะทุกคนป๊อกเด้งบาคาร่านะทุกคนอ่าประมาณนี้เลยก็เอาไปเล่นได้นะทุกคน เกมนี้นะทุกคนสามารถดาวน์โหลดได้ใน Google Play Store เนาะประมาณนี้เลย อ่าโอเคสำหรับคนที่มี วี ไอ พี นะทุกคนอ่าก็สามารถมาเล่นตรงนี้ได้ด้วยเนาะอ่านี่นี่ข้างบนนะคนคำที่ว่าเขียนว่า วี ไอ พี ตรงนี้เนาะกดเข้าไปหนึ่งที่เนาะ แล้วก็มาที่ร้านค้า วี ไอ พี อ่าตรงนี้ก็สามารถเล่นได้นะทุกคนก็หมุนไปเลยเนาะ ใครที่ได้เพชรสีชมพูนะทุกคนอ่าสามารถเอาไปแลกเป็นบัตรเติมเงินได้นะทุกคนอ่าแต่ว่าผมได้เหรียญมาเนาะอ่าประมาณนี้เลย ก็เอาไปลองเล่นกันดูนะทุกคนเกมนี้ไม่เสียหายอะไรเนาะ เนี่ยตอนนี้ผมมีอยู่ ห้าเพชรนะทุกคนอ่าเพชรสีชมพูเนาะก็สามารถแลกได้อ่าบัตรเติมเงินได้สิบบาทนะทุกคนอ่าประมาณนี้เลยต้องหาอีก หนึ่งเพชรนะทุกคนอ่าเป็นหกเพชรเนาะได้ยี่สิบบาทอ่าประมาณนี้เลยสำหรับคนที่มี วี ไอ พี เนาะประมาณนี้ แล้วก็ใครนะทุกคนอ่าที่จะหาเงินเข้าธนาคารนะทุกคนก็สามารถมาขายกับแอดมินได้ตรงนี้นะทุกคนของเซียนไทยเป็น M ละสามสิบสองบาทนะทุกคน เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สามสองนะทุกคนก็คือทักแอดไลน์เข้าไปนะทุกคนแล้วก็ส่งชิปผมก็ได้ทำการถอนมาหลายรอบแล้วนะทุกคนอ่าตรงนี้อ่าแต่ว่าประวัติเดิมมันหายนะทุกคนอ่าตอนนี้มันมีอยู่สักแค่สองประวัติเนาะมันเงินก็เข้านะทุกคนแต่ว่าช่วงที่ระบบมันอัปเดตช่วงนึงนะทุกคนมันขายยากทุกคนแต่ว่าช่วงนี้ก็กลับมาขายได้ปกติแล้วนะทุกคนอ่าประมาณนี้แล้วก็โบนัสพวกนี้ก็สามารถเล่นได้นะทุกคนอ่านี่มันขึ้นให้รับอยู่นะทุกคนแล้วกดรับไปเลยฟรีๆนะทุกคนเกมนี้ไม่ต้องลงทุนนะทุกคนสำหรับสายฟรีก็สามารถมาหาบัตรเติมเงินได้นะทุกคนแต่ใครอยากจะถอนชิปก็ต้องเติม วี ไอ พี อ่ะประมาณนี้ใครจะเล่นสายฟรีก็ได้นะทุกคนอ่าประมาณนี้เลยคือมันจะให้แลกเป็นคูปองเนาะอ่ามาแลกบัตรเติมเงินตรงนี้ได้นะทุกคนอ่าสำหรับสายฟรีก็จะถอนได้ที่ห้าสิบบาทนะทุกคนอ่า ห้าพัน คูปองก็ห้าสิบบาทเนาะอ่าประมาณนี้เลยถ้ามี วี ไอ พี ขึ้นมาก็จะแลกสูงหน่อยเนาะประมาณนี้โอเคสำหรับการขายก็ชิปก็มาตรงที่ส่งชิปนะทุกคนก็สามารถมาขายกับแอดมินได้เอาไปลองเล่นกันดูนะทุกคนเดี๋ยวก็เข้าใจนะทุกคนเล่นแค่วันสองวันก็น่าจะเข้าใจระบบเกมแล้วนะทุกคนอ่ะโอเคผมมาแนะนำทุกคนอ่ามาอัปเดตมันนะทุกคนคือผมไม่ได้เข้ามาเกมเซียนไทยนะทุกคนเพราะว่าช่วงหนึ่งอ่าการเชิญเพื่อนมันหายไปนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้กลับมาแล้วละกันอ่ะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคนอ่าไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าละกันเนาะอ่าบ๊ายบาย